สวัสดีครับผม วันนี้ก็จิมาเฮ็ดเมนูครับ เป็นอบไก่นะครับผม แล้วก็อบเป็ดครับ มาปรุงเครื่องก่อนพี่น้อง มา นะครับ กระเทียมสับกับรากผักชีครับพี่น้อง พริกไทยครับ นัว น้ำตาลครับจักหน่อย ซอสปรุงรส มันหอยจักหน่อยครับ น้ำปลา ซีอิ๊วดำตราสีสวยๆ ครับ ครับผม ใส่มือเลยเด้อพี่น้อง กินแบบบ้านๆ ขยำเครื่องปรุงให้เข้ากันครับ ครับผม แล้วก็เดี๋ยวหมักทิ้งไว้จัก 10 นาทีครับ เดี๋ยวสิไปอบครับ ครับ จากนั้นสิอบแล้วพี่น้องครับ ใส่ไฟ 250 ครับ เต็มเปี้ยนะครับ เดี๋ยวตั้งเวลาไว้จัก 20 นาทีครับ เอา 30 นาทีก่อนครับผม ครับ ครับ สิอบข้างละประมาณ 20 กว่านาทีครับ ใส่ไก่ลงไปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวด้านหนังค่อยเอาไว้ทีหลังครับ อันนี้เป็นเป็ดนะครับ อบพร้อมกันเลย เรียบร้อยครับผม ไป ครับ อบข้างละ 20 กว่านาทีครับ แล้วค่อยมาพลิกครับ ครับ จากนั้นมากลับด้านครับพี่น้อง อบต่ออีกครับ 20 นาที รู้สึกว่าเป็ดสิสุกก่อนพี่น้อง นี่ครับ เป็ดสิสุกก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเอาเป็ดออกก่อนครับ ไก่ค่อยอบต่ออีกจักหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวอบไก่ต่อครับพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผม กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆ ครับ ไก่อบเป็ดอบ พร้อมรับประทาน ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ